ไปติดตามเรื่องการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ สว กันครับ อยู่ที่จังหวัดนครพนมครับ ได้มีการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ สว อยู่ที่อำเภอธาตุพนมครับ ที่อาคารพระธรรมาจารย์ สำลี ปัญญาวโร โรงเรียนบ้านฝั่งแดง พระเทพวรมุนีอุปถัมภ์ หมู่ที่ 8 บ้านฝั่งแดงใหม่ ตำบลฝั่งแดง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ นายวันชัย จันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในให้การให้บริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ สว เพื่อบริการให้กับพี่น้องประชาชน โดยก็มีการจัดทีมแพทย์พยาบาล เพื่อให้บริการตรวจรักษาการแพทย์แผนปัจจุบัน บริการทันตกรรมแพทย์แผนโบราณ และการตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้กับประชาชน ตลอดจนให้คำปรึกษาและการแนะนำด้านสาธารณสุข การรักษาสุขภาพ สุขอนามัยกับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ให้ได้รับบริการด้านการแพทย์อย่างทั่วถึง ซึ่งก็มีประชาชนมารับบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป ด้านการแพทย์แผนไทย การแพทย์ทางเลือก และรับบริการด้านทันตกรรม นอกจากนี้ยังได้รับการให้ความรู้ คำแนะนำ และก็ให้บริการกับประชาชนผู้เข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพที่สำคัญ พร้อมกันนี้ก็มีการมอบชุดยาสามัญประจำบ้านแก่พี่น้องประชาชนอีกด้วยครับ